สิบ สาเหตุที่ทำให้เครื่องโอเวอร์ฮีตในหน้าร้อน คนใช้รถต้องรู้ก่อนพังนะครับ ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่ใช้รถเป็นประจำนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนต้องฟังให้จบนะครับ เพราะวันนี้นะครับผมจะมาบอก สิบ สาเหตุยอดฮิตที่ทำให้เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีตหรือร้อนจนเกินถึงขั้นพังได้นะครับ ถ้าไม่รีบเช็คหรือป้องกันก่อน อาจจะต้องเสียเงินซ่อมหนักหรือรถดับกลางทางแบบไม่ทันตั้งตัวครับ เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีตนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับ หลายคนนะครับมองข้ามไปจนเกิดปัญหาใหญ่ตามมา บางคันนะครับถึงขั้นเครื่องพังต้องยกใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอากาศร้อนนะครับเป็นตัวกระตุ้นหลักทำให้ระบบระบายความร้อนทำงานหนักขึ้น แล้วสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้รถของเรานะครับโอเวอร์ฮีตมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
Owned.
หนึ่งครับ น้ำยาหม้อน้ำหมด หรือน้ำในหม้อน้ำแห้ง ระบบหล่อเย็นของรถทุกคันนะครับ ต้องใช้น้ำยาหม้อน้ำ หรือที่เราเรียกกันว่า coolant นะครับ ซึ่งช่วยระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ ถ้าน้ำยาหม้อน้ำหมดนะครับ หรือระเหยไปโดยไม่เติมให้พอ เครื่องยนต์นะครับจะร้อนจัดและโอเวอร์ฮีตได้ง่าย วิธีป้องกันนะครับก็คือต้องตรวจเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำและถังพักน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งครับ สองครับ พัดลมหม้อน้ำไม่ทำงาน หรือทำงานผิดปกติ พัดลมหม้อน้ำนะครับมีหน้าที่เป่าระบายความร้อนจากหม้อน้ำนะครับ ถ้ามอเตอร์พัดลมเสีย ฟิวส์ขาด หรือสายไฟพัดลมขาดนะครับ เครื่องจะไม่มีทางระบายความร้อนได้ทัน ทำให้โอเวอร์ฮีตได้เร็ว โดยเฉพาะเวลารถติดๆนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับก็คือลองเปิดแอร์แล้วดูว่าพัดลมหมุนหรือไม่นะครับ สามครับ หม้อน้ำรั่วหรืออุดตัน หม้อน้ำนะครับเป็นจุดสำคัญในการระบายความร้อน ถ้ามีรอยรั่ว น้ำในระบบนะครับจะซึมหายไป ทำให้ความร้อนสะสมจนเกินพิกัด นอกจากนี้นะครับ ถ้าหม้อน้ำมีตะกรันหรือคราบสกปรกสะสมมากนะครับ ก็จะทำให้การไหลเวียนของน้ำไม่ดี ระบบระบายความร้อนทำงานไม่เต็มที่ ควรล้างหม้อน้ำและเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำตามระยะนะครับ สี่ครับ วาล์วน้ำเสีย วาล์วน้ำนะครับทำหน้าที่ควบคุมการไหลของน้ำหล่อเย็น ถ้ามันติดค้างไม่เปิด น้ำจะไม่ไหลไปที่หม้อน้ำ เครื่องยนต์ก็จะร้อนจนโอเวอร์ฮีตนะครับ วิธีป้องกันนะครับก็คือควรเปลี่ยนวาล์วน้ำตามอายุการใช้งาน หรือเช็คอาการว่ามีปัญหาหรือไม่ เช่น เครื่องร้อนเร็วกว่าปกติครับ ห้าครับ ปั๊มน้ำเสีย หรือทำงานผิดปกติ ปั๊มน้ำนะครับมีหน้าที่หมุนเวียนน้ำในระบบระบายความร้อนนะครับ ถ้าปั๊มน้ำเสีย หรือลูกปืนปั๊มน้ำเริ่มหลวมนะครับ น้ำจะไม่ไหลเวียนได้ดี ทำให้เครื่องยนต์สะสมความร้อนจนเกิดโอเวอร์ฮีตครับ วิธีป้องกันนะครับก็คือตรวจสอบเสียงปั๊มน้ำว่ามีเสียงดังผิดปกติหรือไม่ และเปลี่ยนตามอายุการใช้งานครับ หกครับ สายพานขาดหรือหย่อน สายพานเครื่องยนต์ที่ขับปั๊มน้ำนะครับ ถ้าขาดหรือหย่อนจนหมุนไม่เต็มที่ น้ำหล่อเย็นนะครับ ก็จะไม่หมุนเวียน ระบบระบายความร้อนก็ทำงานผิดปกติ ทำให้เครื่องโอเวอร์ฮีตได้ วิธีป้องกันนะครับก็คือตรวจสอบสายพานอย่างสม่ำเสมอครับ เจ็ด ครับ ใช้น้ำเปล่าแทนน้ำยาหม้อน้ำ น้ำเปล่านะครับมีจุดเดือดต่ำและไม่มีสารป้องกันสนิม ถ้าใช้แต่น้ำเปล่านะครับ แทนคูลแลนต์จะทำให้เกิดสนิมในระบบหม้อน้ำและส่งผลให้การระบายความร้อนแย่ลง เครื่องยนต์อาจโอเวอร์ฮีตได้ง่ายครับ แปดครับ เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป ขับรถขึ้นเขาหรือบรรทุกหนักเป็นเวลานาน ทำให้เครื่องยนต์ต้องทำงานหนักและร้อนขึ้นกว่าปกตินะครับ วิธีป้องกันก็คือพยายามไม่เร่งเครื่องแรงเกินไป และหยุดพักเครื่องเป็นระยะถ้าต้องเดินทางไกลครับ เก้า ครับ แอร์โฟร์หม้อน้ำอุดตัน ถ้าหม้อน้ำนะครับมีเศษใบไม้หรือฝุ่นเกาะหนาแน่นนะครับ อากาศจะไหลผ่านหม้อน้ำได้ไม่ดีนะครับ ส่งผลให้การระบายความร้อนลดลงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือหมั่นล้างหน้าหม้อน้ำเป็นประจำนะครับ สิบ ครับ หัวเทียนจุดระเบิดผิดปกติ หรือเครื่องยนต์จ่ายเชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์ ถ้าเครื่องยนต์จุดระเบิดไม่สมบูรณ์ หรือเชื้อเพลิงเผาไหม้ไม่หมดนะครับ จะเกิดความร้อนสะสมมากกว่าปกติ และอาจทำให้เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีตได้ วิธีแก้ไขก็คือตรวจสอบหัวเทียนระบบจ่ายน้ำมันให้ทำงานได้ดีเสมอครับ สรุปนะครับ อากาศร้อนเป็นตัวกระตุ้นให้เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีตได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่อยากรถพังกลางทาง ต้องหมั่นตรวจสอบระบบระบายความร้อน และเช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่ หวังว่าวันนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนรู้เท่าทันปัญหา และดูแลรถได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ